ลุงจานลุงจาน โอ้ค่ายางดิปาโทพอเลี้ยงมาค่ายางกับหมูเนาะ ได้ตั้งแล้วเอาไปเซ้ยรัวลุงจาน เอาไปเซ้ย <laughs> ไม่ได้เลย ราคายางณวันที่ 9 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ที่กลุ่มยางผาสุก อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาอยู่ที่ กิโลละ
20 บาทเอ้ย22ค่ะ
วันนี้ราคายางที่
22 บาท
พะเยา อยู่ที่ 22 บาท ที่กลุ่มยังเกาะ
ผาสุกรุ่งเรือง
ผาสุกรุ่งเรือง กลุ่มยางผาสุกรุ่งเรือง
ให้
อำนวยเฮบบุญ อำนวยว่า
อายุมาอายุมายุมา ยกแล้วก็ยุมา มาไปอยู่ในบล็อกในบล็อกงานเป๊ะ
โอ้มาตีโค้งไกลแท้
ไม่เอาหันแล้วกันรัดหันไปเดี๋ยว ปาหน้ารถโอ้ย ปาหน้ารถ
ปาโต้แห่โค้ง
แค่กูอ่ะ ปาหน้ารถเด้ห้ามปาหน้ารถ
เอาไปละห้างเวียห้างเวียมันเนี่ย
ห้ามปาหน้ารถ
บรรทุกลายเกินน้ำหนัก
เดียวโค้งไว้
งอ
ครับ สามมีร้อยเจนเลยนะ
เป็นก้อนนี่เด้อ
คุณให้ คุณนำเต็ม
กลัว
นี่เขาให้ มัน
นำใจ
บ่แม่นบ่แม่น
มีใบขับขี่บ่
มีครับมีครับมีใบขับขี่อยู่ครับเมื่อกี้เขา
แสดง
เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ <laughs> ขอใบขับขี่หน่อย นี่ที่กลุ่มยางบ้านผาสุก อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาวันที่ 9 ตุลาคม ซึ่ง สมาชิกในกลุ่มกำลังจะ ทำการ ขายยาง